สำหรับท่านไหนที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะเลือกซื้อรถ Mazda ระหว่าง ซี เอ็กซ์ สามสิบ และ ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่นใหม่ของเรานะครับ ต้องไม่พลาดชมคลิปนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาจอดข้างๆกันเปรียบเทียบให้ดูนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของรายละเอียดต่างๆกันด้วยนะครับ เผื่อใครเนาะที่ดูอยู่นะครับ แล้วตัดสินใจลังเลไม่ได้อยากจะได้ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น เอส พี ดี หรือจะขยับไปเป็นรุ่นพี่ใหญ่หน่อยนะครับ เป็นรถ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ต้องดูคลิปนี้กันเลยนะครับ และที่จอดคู่กันอยู่ในโชว์รูมณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ที่เป็นรุ่น S รุ่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาในหน้าจอของท่านผู้ชมก็จะเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น SP เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ซึ่งทั้งสองคันนี้นะครับ เป็นสี Platinum Cross นะครับ เป็นสีบรอนซ์ทองที่เป็นสีโดยเฉพาะของ Mazda นะครับ แล้วก็เป็นสีที่ให้ความหรูหราโดดเด่นบนท้องถนนอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะครับ ส่วน ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ SP นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งรุ่นท็อปสุดอันนี้บอกเลยออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ เรื่องราคาของ New Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ราคารุ่น S เปิดตัวมาได้ดีมากนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออปชั่นเพียงพอนะครับ แล้วก็สมรรถนะนะครับ ขับดีมากเลย ราคาทั้งสองคันนะครับ แตกต่างกันไม่มากเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถที่มีความใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นั่งสบายนะครับ ก็อาจจะเพิ่มเงินนิดนึงนะครับ หันมาเลือกในเรื่องของรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะราคาไม่ได้หนีกันด้วยนะครับ กับโปรโมชั่นนะครับที่มีมาให้ณตอนนี้นะครับ ในด้านหน้าของ ซี เอ็กซ์ ห้า กันก่อนนะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่น S นะครับ เขามีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ สี่ จุดนะครับ นี่ข้างหน้าเลยนะครับ ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟหน้าที่เปิดปิดแบบออโต้นะครับ แล้วเจเนอเรชันใหม่ของ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ จะเห็นได้ว่าไฟหน้าเขาจะเป็นแบบ L shape เป็นแบบคู่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจะปรากฏมาณตอนนี้กับรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า เท่านั้นเลยนะครับ บวกกับกระจังหน้าที่เป็นแบบดำเงา Gloss Black นะครับ พร้อมโลโก้ Mazda ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็บวกกับตัว Signature Wing นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Mazda เนี่ย เป็นเจเนอเรชันใหม่แล้วนะครับ เขาจะมี Signature Wing มาตรงนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เขาจะเป็นขีดยาวมาตามนี้นะครับ จะทำให้ดูรถเนี่ยมีดีไซน์ที่แปลกใหม่กว่ารุ่นเดิมมากๆเลยครับ หันมาดูรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ บ้างนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ถ้าเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น SP นะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยจัดมาให้เต็มเลย เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ สี่ จุดนะครับ แล้วก็มีมาพร้อมกับกล้องรอบคันให้นะครับ ในส่วนของโลโก้ด้านหน้าที่เป็น โลโก้อะคริลิกแบบนี้นะครับ จะฝังไปด้วยในเรื่องของเรดาร์ Mazda Radar Cruise Control ให้นะครับ ออปชั่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ SP เนี่ยเขาจะจัดให้เต็มกว่าแน่นอนกว่ารุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่น S นะครับ บวกกับในเรื่องของกระจังหน้าที่เป็นรังผึ้งแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบดำเงา gloss black คล้ายๆกับรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่น S นะครับ แต่ Signature Wing เห็นไหมครับ รุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยกระจังหน้าเขาจะมาแบบเต็มพื้นที่ลากมาตั้งแต่ใต้ไฟนะครับ ยันไปถึงตรงด้านหน้าแบบเต็มระบบแบบนี้นะครับ ขนาดไซส์ล้อรถยนต์ของ ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่น S นะครับ จะได้สเปคล้ออยู่ที่ สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ จะได้ล้อที่เล็กกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น SP นะครับ จะได้ล้อที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับ เพราะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ส่วนซีรีส์ยางของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น SP นะครับล้อเขามีขนาดใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่น S ขึ้นมานะครับ สเปคยางนะครับ ก็จะได้ในสเปคของ สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ก็จะได้ไซส์ที่ขนาดใหญ่กว่ารุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่นเริ่มต้นนะครับ แอปให้มาดูในส่วนของการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง ซี เอ็กซ์ ห้า ด้านหน้านะครับ กับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ด้านหน้ากันนะครับ ถ้าเห็นความโดดเด่นของ ซี เอ็กซ์ ห้า แล้วเนี่ย ได้ในเรื่องของดีไซน์ไฟหน้าเนี่ยที่มันสวยงามกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไฟที่เป็นลวดลายแบบใหม่นะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะได้เป็นรุ่นใหม่แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าหันมาดูในส่วนของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ก็สวยไม่น้อยหน้ากันนะครับ เพราะว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ ได้ในเรื่องของความคุ้มค่าเรื่องระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มให้นะครับ ก็จะได้ความคลาสสิกของ Mazda ที่เป็นรถ เอส ยู วี แบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ความลงตัวมุมมองด้านท้ายรถระหว่าง ซี เอ็กซ์ ห้า กับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ สวยไม่แพ้กันนะครับ มาดูที่ ซี เอ็กซ์ ห้า ก่อน ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยอาจจะได้เปรียบในเรื่องของดีไซน์ไฟท้ายเนี่ยที่เป็นรูปลักษณ์ออกมาแปลกตานะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถรุ่น gen ใหม่ล่าสุดนะครับ เดิมที ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยไฟท้ายเขาจะดูสั้นๆนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ จะเติมในส่วนของไฟท้ายที่ตรงฝากระโปรงมาให้นะครับ ทำให้ไฟเนี่ยมันดูโฉบเฉี่ยวมีความยาวขึ้นนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็สวยไม่แพ้น้อยกว่ากัน แต่อาจว่าจะชินตากันบนท้องถนนเยอะกันแล้วนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยถ้าเป็นสีบรอนซ์แพลตินัมคอสสีทองแบบนี้นะครับ รถเนี่ยจะดูสว่างแล้วก็จะดูใหญ่นะครับ ให้ความดูหรูหราด้วยนะครับ ในเรื่องของ detail ไฟท้ายเนี่ย ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยไฟท้ายเขาจะเป็นแบบกลมๆ คล้ายๆตานะครับ เวลากลางคืนเนี่ยเหยียบไฟเบรกหรือเปิดไฟขึ้นมานะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะเป็นรถ เอส ยู วี แบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ออปชันด้านท้ายของ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ สี่ จุดนะครับ พร้อมท่อออกจริงด้านหลังซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ความโดดเด่นของ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยเราจะได้ฝาท้ายที่เป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็มีระบบเตะเปิดให้นะครับ อ่าเนี่ยครับลองเปิดแบบอัตโนมัติให้ดูนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะครับ พอเราเปิดเข้ามานะครับ ด้านหลัง ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ความจุสัมภาระเนี่ยเขาใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ แน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าใครเป็นสายครอบครัวที่ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ จุของไปต่างจังหวัดเนี่ยบอกเลยว่าเอาอยู่มากเลยนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยด้านหลังของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ บ้างนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเซ็นเซอร์หลังมีมาให้ สี่ จุดเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับกล้องรอบคันเนาะ ท่อออกจริงซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะครับ ให้ทรงแบบ Sport Hatchback เอส ยู วี มากๆนะครับ ถ้าเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูฝาท้ายของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เปิดได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เปิดเข้ามาในเรื่องของพื้นที่โดยสารที่เก็บของสัมภาระ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยมีความแคบลงมากว่า ซี เอ็กซ์ ห้า นิดนึงนะครับ เพราะว่าในส่วนของไซส์เรื่องของรถนะครับ รถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยมันเป็นแบบสปอร์ตอยู่แล้วนะครับ เน้นขับแบบโฉบเฉี่ยวด้วย แล้วก็เก็บสัมภาระได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็น ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยอาจจะมีจุดเด่นมากกว่านะครับ เข้ามาชมภายในของ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยถ้าพูดจริงๆการนั่งแล้วก็การขับขี่นะครับ คิดว่าตัวของทัศนวิสัยของ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยมีดีกว่าแน่นอน เพราะว่าภายในเขาจะสูงโปร่งโล่ง Headroom นะครับจะเหลือดีเยอะมากกว่ารุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ บวกกับเบาะที่นั่งเนี่ยเป็นเบาะที่นั่งโอบกระชับนะครับ แล้วก็มีความใหญ่นะครับมากกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นแบบลายคลื่นนิดนึงนะครับทำให้นั่งแล้วมีความกระชับมากขึ้นนะครับ ตกแต่งเดินด้ายมีความเรียบหรูนะครับ เป็นด้ายแบบสีอ่อนๆนะครับจะเป็นสีน้ำโทนน้ำตาลแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลย ถ้าเรามาดูในส่วนของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น SP กันบ้างนะครับ เปิดออกมาเนี่ยจะได้โทนประมาณสีดำคล้ายๆกับ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ แต่เบาะเนี่ยเขาอาจจะดูเล็กกว่านิดนึง แต่ก็โอบกระชับนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องเบาะนะครับ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แต่ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น SP เนี่ยเบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็ Memory Seat ได้ถึง สอง ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นท็อปสุดก็จะได้ในส่วนของหลังคาซันรูฟไปด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบซันรูฟนะครับ ตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยก็จะตอบโจทย์เลยนะครับ ประตูด้านข้างของ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยก็จะดูงานที่เป็นแบบปานีตนะครับ เน้นความเรียบหรูนะครับ แล้วก็จะมีวัสดุที่ทำจากไม้นะครับสลับกับโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยบ้าง พวงมาลัยรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่น S นะครับ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยที่เป็น Multifunction แล้วก็จะมีในส่วนของ Paddle Shift ด้านหลังให้นะครับ ถ้าเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น SP นะครับ ลำโพง Bose นะครับ ได้มาด้วยถึง สิบสอง ตำแหน่งนะครับ งาน ตัดเย็บภายในนะครับ ก็จะปราณีตเช่นเดียวกับรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า จะต่างกันที่ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเขาจะดูมีความสปอร์ตนะครับผสมกับความหรูหราเข้ามาด้วยนะครับ พวงมาลัย ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับจะมีความแตกต่างกว่ารุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ พวงมาลัยเขาจะออกแบบแนวสปอร์ตสามก้านแบบนี้นะครับ แล้วก็มีระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี นะครับ ระบบเรดาร์ขับรถตามคันข้างหน้าได้นะครับ บวกกับ Paddle Shift ที่หลังพวงมาลัยนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวท็อปสุดนะครับ ก็จัดเต็มให้เลย ความหรูหราคอนโซลด้านหน้าของ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มให้นะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยไม้นะครับ เป็นแบบ Melton Wood นะครับ แล้วก็จะมีกรอบโครเมียมเนี่ยที่ตรงกรอบแอร์ทั้งหมดนะครับ ลากยาวไปถึงคอนโซลแอร์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ หน้าจอนะครับ Entertainment สัมผัสได้เนาะ แล้วก็control ได้จากปุ่ม Commander Center นะครับ แต่ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเขาจะสัมผัสไม่ได้เนาะ เขาจะต้อง control จากตัวของ Commander Center เท่านั้นนะครับ ในเรื่องของแอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบ สอง โซนแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดการขับขี่จะมีโหมด Sport โหมด Normal ให้นะครับ Auto Brake Hold แล้วก็ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีมาให้จัดเต็มนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ ที่วางแขนใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับรุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า ครับ ดีไซน์ที่คุ้นเคยของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น SP กันบ้างนะครับ ภายในเนี่ย ช่องแอร์นะครับเขาจะอยู่ต่ำลงมา ตรงในคอนโซลนะครับ ช่องแอร์ก็จะเป็นลายเดินแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะดูมีความสปอร์ตแล้วก็ดูมีความซ่อนเร้นมากกว่ารุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ จะเน้นแบบภายใน clean ๆหน่อยนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอยาวๆเลย แปดจุดแปด นิ้วนะครับ แต่ว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยจะสัมผัสไม่ได้นะครับ ต้องควบคุมหน้าจอจาก Commander Center นะครับ แต่ในเรื่องของเวอร์ชันของเขาก็จะมีความใหม่นะครับ แล้วก็จะดูสบายตากว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์ก็จะเป็นแบบ สอง โซนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งในส่วนของเอ่อที่เป็นคอนโซลแบบดำเงา Gloss Black นะครับ แล้วก็ปุ่ม Commander Center ก็จะดูแบบแปลกใหม่มากกว่ารุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า นิดนึงนะครับ มาพร้อมกับระบบการขับขี่ที่เป็น Sport แล้วก็ Normal แล้วก็มี Auto Brake Hold ให้เบรกมือไฟฟ้าให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่วางแขนนะครับ ก็จะกว้าง แล้วก็ยาวกว่าตัวของ ซี เอ็กซ์ ห้า กว่านะครับ เปิดประตูด้าน ที่นั่งของคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า โดดเด่นกว่าแน่นอนนะครับ เนื่องจากรถเขานะครับมีเพดานที่สูงกว่านะครับ Headroom Legroom เนี่ยนั่งสบายกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ แน่นอนนะครับ มาพร้อมกับ แอร์หลังให้นะครับ แยกซ้ายฝาซ้ายขวาอิสระนะครับ ในเรื่องของที่วางแขนนะครับ ก็ใหญ่มากนะครับ วางได้แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันข้างในเปิดออกมาสามารถเสียบพอร์ต ยู เอส บี เอ ได้อีก สอง ตำแหน่งนะครับ ถ้าเป็นรุ่น ซี เอ็กซ์ สามสิบ บ้างนะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยในส่วนของเบาะเนี่ยของเขาจะชิดในเข้ามานิดนึงนะครับ เพราะว่าขนาดเขาก็จะมีความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยเขาจะมีเรียดลงมาเนาะตรงที่เสา C นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง Headroom ของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเป็นรองกว่าแน่นอนนะครับ นั่งหลังก็อาจจะดูอึดอัดนิดนึงนะครับ ก็เน้นขับโฉบเฉี่ยวนะครับ แบบไม่ได้นั่งหลังสบายนะ ส่วนที่วางพนักพิงแขนนะครับ เปิดออกมานะครับ จะมีที่วางแก้วให้ สอง ตำแหน่งแบบนี้นะครับ จะไม่มีจุดชาร์จเหมือนกับ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ อาจจะกล่าวสรุปโดยคร่าวๆนะครับ ใครที่มีงบประมาณขึ้นมาหน่อยนะครับ ที่จะพอไปกับรถ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งสองหนึ่งเก้า นะครับ แตกต่างกับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น Top SP เนี่ยไม่มาก แต่ถ้าแลกกับรถไซส์ที่มันขนาดใหญ่นะครับ ไม่เน้นออปชันนะครับ แต่ขับขี่อาจจะสมรรถนะที่จะดีกว่าไปต่างจังหวัดอาจจะสบายกว่านะครับ แล้วก็โล่งสูงโปร่งสบายในเรื่องของผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบ ซี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่แล้วนะครับ พร้อมระบบความปลอดภัยที่เขาจัดเต็ม ออปชั่นจัดเต็มนะครับ แล้วก็เป็นสปอร์ต เอส ยู วี นะครับ ที่มีความโฉบเฉี่ยวบนท้องถนนอยู่แล้วนะครับ ก็ใจไป ซี เอ็กซ์ สามสิบ ได้เลยนะครับ แถมโปรโมชั่นส่วนลดก็อาจจะดีกว่าด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ